สวัสดีครับ คราวนี้ก็ พบกันอีกครั้งกับ Pokemon Heart Gold นะครับ นี่ก็เป็นยิมที่ห้า หัวหน้าโรงยิมก็จะอยู่ตรงนี้ครับ ที่เมาส์ชี้ฮะ ฝึกวิชาอยู่ครับ เราก็เลยยังสู้กับเขาไม่ได้ ก็เลยต้องมาปิดวาล์วน้ำซะก่อนฮะ ครับ ก็ปิดฮะ โอเคครับ ทีนี้เราก็จะสามารถท้าตีกับหัวหน้ายิมได้แล้วครับ คือ ที่ห่างหายไปนานก็คือไปเก็บเวลโปเกมอนมาครับ เดี๋ยวเห็นเลเวลโปเกมอนผมแล้วจะตกใจ อืม ตัวแรก สไตล์ตั้งไว้ตัวแรกดีกว่า นะฮะ หัวยิมก็จะด่าว่า หยุดน้ำน้ำตกทำไมกำลังฝึกวิชาอยู่ ทำให้การฝึกเสียหายครับ ฉันต้องเตือนเธอหน่อยแล้วว่าฉันแข็งแกร่งกว่า เทรนเนอร์ที่ฝึก อ๋อ ก็คือแบบ <laughs> มันบอกว่าฉันเป็นเทรนเนอร์ที่แข็งแกร่งเพราะทุกวันฉันจะฝึกอยู่ใต้น้ำตกฮะ แล้วโปเกมอนฉันนะ เรื่องนั้นไม่เกี่ยวกันหรอก คือมึงแข็งแกร่งแต่ตัวเทรนเนอร์โปเกมอนจะเท่าไหร่อะ ไม่ค่อยสมเหตุสมผลนะ โคริซารุฮะ เฮราคอสครับ อ่าศึกแมลงครับ ไซส์เรา เก่งกว่าเฮนเฮนครับ ฮ่าฮ่าฮ่า double kill โปเกมอนต่อสู้แพ้พวก นกฮะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ มีความรู้สึกว่ามินากิเก่งกว่าโคนายิมอีกนะ มารุมายใช้ ไฟฟ้าช็อตสไตล์ตายอะ อันนี้มีสไตล์เก็บฮะ เมกาเนียมเลเวลสี่สิบเอ็ดนะฮะ เนี่ยฮะ ผลของการแบบ ฝึกอยู่แต่ในน้ำตกครับ ไม่เก็บเวลโปเกมอนนะ ก็เลยแพ้ให้ผมพ้นครับ เอาเฮ้ย อึดกว่าที่คิดฮะ มันไม่มีท่าอื่นจะใช้แล้วหรือไงเนี่ย ใช่ จบเกมแค่นี้แหละ ไปเก็บเวลโปเกมอนซะ เย่ เออ แพ้ ฉันแพ้ เฮ้ย เอาละ นายคู่ควรกับเข็มกัดอันนี้ เราจะได้เข็มกัดอันที่ห้าครับ เข็มกัดยิมที่ห้าครับ โอ้ย โปเกมอนเราก็จะสามารถ ใช้ท่าไฟได้ครับ ก็ได้ท่าโฟกัสพันมา โอเคครับ หมดธุระกับยิมนี้แล้วครับ พอออกจากยิมปุ๊บ ก็เจอ ภรรยาของหัวหน้ายิมครับ เธอได้เข็มกัดมาแล้ว งั้นเอานี่ไป นะจะได้ เอช เอ็ม สอง ครับ ท่าไฟฮะ ทีนี้การเดินทางเราก็จะสะดวกขึ้นมากครับ ลาบ รู้สึกโปเกมอนภาคไหนเนี่ย ไอภรรยาของหัวหน้ายิมนะมันจะเยาะเย้ยแบบว่า ดีใจที่เราชนะสามีเขาครับ มันวันมัวแต่ฝึกฮะ เลยไม่มีเวลาให้กัน นะครับ ติดท่าไฟให้กับ โคแบทฮะ เอาวิงแอทแทกออก ยังจำได้ไหมครับว่าเรามีธุระ ที่ ประภาประภาคารนะฮะ ใช่ฮะ ก็ต้องไปส่งยาให้ครับ ใช้ท่าไฟฮะ อืม โอเคครับ จากนั้นเราก็ขึ้นลิฟต์นะฮะ ขอสกิปไปแล้วกันครับ มันเสียเวลา นี่ฮะ ส่งยาให้ครับ Summer hand the secret potion to Jasmine ว่ายื่นยาให้ครับ อ่า ก็จะรักษาอาการไม่สบายของ แอมพารอสครับ อ่า ส่องแสงประกาย วิงวังครับ ประภาคารกลับมาส่องแสงได้อีกครั้งครับ จากนั้นเราก็สามารถ สู้กับจัสมินได้ครับ ลิฟต์ก็มีไม่ใช้ครับ หัวหน้ายิมเนี่ย เขาคงแบบ ประหยัดพลังงานครับ ขึ้นลงลิฟต์ครั้งหนึ่งใช่ว่าถูกๆครับ แต่ เราจะขึ้นนะฮะ เฮ้ย ต้องเรียกว่าลงฮะ หัวหน้ายิมทำไมไม่ขึ้นลิฟต์กับเราวะ อืม นะฮะ เอ้า เอ็น พี ซี โทรศัพท์มาฮะ โนบ้า เก็บ Safari Zone ครับ ก็คือ Safari Zone เปิดแล้วฮะ ค่อยไปครับ ไปเตะยิมหกก่อนนะ จริงๆเราอุตส่าห์เอายามาให้น่าจะให้เรา ชนะไปเลยครับ แบบ เธอเอาเข็มกลัดนี่ไปเลย อะไรเงี้ย นี่ต้องมาสู้กันอีก
ตอนพูดกับอาจารย์อาจจะไม่ได้พูดอะไรเลย อาจจะเข้าปากนะครับ เขาไม่ต้องคิดมากก็ได้
นี่ครับ <laughs>
แต่มันก็ไม่
ฉันว่าแล้วเธอต้องมาที่นี่
ว่า
ขอบคุณที่ช่วยจัสมินนะ ฉะนั้นฉันจะไม่สู้กับเธอ ลุยเลยกัน ก็อีกคนครับ จะไม่สู้กับเรา เพราะเรา เรายาแล้วก็ทำให้เมืองนี้สามารถ เดินเรือได้ครับ เพราะประภาคาร กลับมาเป็นปกติฮะ แล้วก็ท้าตีกับจัสมินครับ ขอบคุณที่ช่วยเกี่ยวกับ ขอบคุณที่ช่วยที่ประภาคารนะ แต่ กลับกัน ฉันขอแนะนำตัวก่อน ฉันคือจัสมินหัวหน้ายิมที่นี่ และฉันใช้โปเกมอน ประเภทเหล็ก รู้จักเหล็กหรือเปล่า แข็งแกร่งนะ ฉันไม่ได้โม้นะ โอเคครับ เราสู้จัสมินนะ กาโมรี่ครับ อ่า ไว้ เอ่อ ไงดี เอาไซสู้ไม่ดีแน่ ไว้พบกันใหม่ part หน้าครับ part ที่ยี่สิบแปดฮะ ขอจบ part ที่ยี่สิบเจ็ดเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ